สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมจารเจ Maser Gamer เหมือนเดิมนะครับผมสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวการ์ตูนที่ชื่อว่า My S-CLASS HUNTERS นั่นเองนะครับผม ผมบอกเลยนะครับว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยเป็นการ์ตูนสุดฮิตนะฮะเป็นการ์ตูนในตำนานเลยก็ว่าได้นะครับผมสำหรับใครที่เคยอ่าน Solo Leveling มาก่อนนะครับและอ่านชะตาวันสิ้นโลกแล้วคิดว่าสุดยอดแล้วเนี่ยอยากให้ลองอ่านเรื่องนี้นะครับผมบอกเลยนะครับว่าเป็นเรื่องที่สุดยอดที่สุดเท่าที่ผมเคยอ่านมาแล้วครับสำหรับเรื่องนี้ผมเลยจะมาแนะนำและจะมารีวิวให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยมันสุดยอดมันแค่ไหนเราไปดูกันดีกว่าครับผมโอเคครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิว MY S-CLASS HUNTERS ในแบบฉบับของผมนะครับตามที่ผมเข้าใจนะผมก็จะเล่าแบบย่อๆแล้วก็จะแบบไม่ spoil มากจนเกินไปนะครับผมคือผมอยากให้น้องๆแบบว่าไปตามอ่านกันเองนะครับผมสำหรับใครที่อยากอ่านเรื่องนี้นะครับโหลดมาเลยนะครับ LINE WEBTOON นั่นเองนะครับผมโอเคครับผมผมจะเล่าในสไตล์ของผมแล้วนะตามที่ผมเข้าใจถ้าเกิดผมอธิบายผิดหรือว่าตกหล่นตรงไหนถ้าเกิดใครที่เคยอ่านเนี่ยสามารถมาเพิ่มเติมมาพิมพ์เพิ่มเติมมาเสริมกันได้นะครับผมก็คือในการ์ตูนเรื่องนี้นะครับผมอยู่ดีๆนะครับผมก็จะมีประตูนะครับเป็นประตู gate เนี่ยเกิดขึ้นนะฮะทั่วทุกมุมโลกเลยนะครับผมคือแบบอยู่ดีมันก็เกิดขึ้นมาโดยที่แบบว่าเราก็ไม่รู้ว่าแบบเอ้ยมันคืออะไรนะฮะคนแบบก็ไม่สบายใจคนที่อยู่แถวแถวประตูที่มันปรากฏขึ้นมาเนี่ยคนเขาก็พากันย้ายออกนะครับแบบเอ้ยมันคือประตูอะไรอ่ะมันแบบมันอยู่ดีมันมาโผล่ได้ยังไงนะฮะมันจะทำอันตรายกับพวกเราหรือเปล่านะครับแล้วคราวนี้นะครับก็เข้ามาอยู่ที่ตัวเอกของเรานะครับคือพระเอกของเราเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างขยันนะฮะทำงานนะครับผมหาเงินส่งน้องชายเรียนนะครับผมและมีอยู่วันหนึ่งครับผมในขณะที่พระเอกนะฮะตัวเอกของเราเนี่ยกำลังทำงานตามปกตินะฮะก็ขับรถส่งของไปตามปกติและอยู่ดีๆครับรถของพระเอกเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเหมือนมีถูกตัวอะไรสักตัวนะฮะโจมตีนะครับผมและนั่นก็คือสัตว์ประหลาดนั่นเองนะครับสัตว์ประหลาดที่ออกมาจากประตูเกตอะประตูที่มันเกิดอยู่ทั่วทุกมุมโลกอะนั่นแหละมันดันมีสัตว์ประหลาดออกมาครับผมสำหรับประตู gate ที่ถูกเปิดมานะครับผมที่มี monster ออกมาเนี่ยเรียกว่า dungeon นั่นเองนะครับคราวนี้แหละครับผมความมันเนี่ยเกิดขึ้นแล้วครับผมสำหรับใครที่ได้ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดนะครับก็จะเหมือนแบบว่าบางคนก็จะถูกปลุกพลังขึ้นมานะครับผมสำหรับคนที่ถูกปลุกพลังขึ้นมาเนี่ยเขาจะเรียกว่า hunter นั่นเองนะครับผมจากนั้นเนี่ยสัตว์ประหลาดแถวๆนั้นนะครับก็ถูกกำจัดไปหมดเลยนะครับและพระเอกเนี่ยก็ได้ค้นพบว่าน้องชายของตัวเองเนี่ยเป็น hunter ที่ดีที่สุดในโลกครับผมเอาง่ายๆคือน้องชายของมันอ่ะเป็นคนที่เก่งมากๆเก่งที่สุดในโลกและแบบไม่มีใครจะเทียบเทียนได้อ่ะ คือไม่มีใครจะเทียบเคียงได้คือแบบเก่งมากๆนะครับผมโอเคครับต่อมานะครับผมผ่านมาประมาณหลายปีอะประมาณสัก8ปีมั้งสำหรับน้องชายเนี่ยคือชีวิตเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแบบสุขสบายแล้วนะครับผมมีคนติดตามเยอะมีเป็นหัวหน้ากิลด์นะครับผมแบบเอาง่ายๆคือมีชื่อเสียงอะเป็นแบบคนที่แบบเก่งที่สุดในโลกอะพระเอกเนี่ยก็อยากมีพลังบ้างนะฮะอยากถูกปลุกพลังพระเอกเนี่ยก็เอาเงินทั้งหมดนะครับผมเงินทั้งหมดเนี่ยไปใช้ในการแบบว่าจะทำพิธีในการปลุกพลังนะครับแล้วก็ไปโดนเขาโกงนะครับผมแบบโอ้โหติดหนี้ เงินไม่พอใช้นะฮะเรียกได้ว่าชีวิตของพระเอกเนี่ยค่อนข้างแบบลำบากมากๆครับผมแต่ว่าก็ได้ถูกปลุกพลังขึ้นมานะพระเอกของเราเนี่ยก็ได้ถูกปลุกพลังขึ้นมาแต่ว่าพลังคือมันไม่ได้มีพลังอะไรที่มันเก่งมากนะครับผมพลังของพระเอกก็คือแบบเป็นผู้อุปถัมภ์นะฮะพลังของพระเอกคือฉายาคือผู้อุปถัมภ์นะฮะพลังของพระเอกเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นมากนะครับผมแต่ว่ามันมีอยู่วันวันหนึ่งครับผมวันที่พระเอกเนี่ยเขาเรียกว่าไปปาร์ตี้ลงดันนะฮะไปปาร์ตี้แบบพระเอกมันก็ไม่ได้แบบเป็นคนที่แบบคอยช่วยต่อสู้หรือว่าอะไรสำหรับหน้าที่ของพระเอกก็คือแบบคอยขุดครับผมคอยขุดตามแบบกำแพงเพื่อแบบหาแบบ item ที่มันแบบอยู่ตามกำแพงอ่ะพวกเพชรหรือว่าพวกอะไรพวกเนี้ยนะฮะซึ่ง item ที่ได้เนี่ยพระเอกมันก็ไม่ได้ด้วยนะพระเอกต้องไปให้แบบเจ้าของปาร์ตี้เอาง่ายๆคือพระเอกแบบเหมือนมาขนของให้เขาอ่ะ <laughs> มาขนของให้เขาเฉยๆนะครับผมแล้วก็แบบหน้าที่ของเขาอาจจะแบบมีแบบคอยใช้ skill buff คอยใช้ skill แบบช่วยเหลือคนอื่นนิดๆหน่อยๆแต่ว่าไม่ได้มีอะไรเลยนะฮะจนกระทั่งวันวันนั้นครับผมที่พระเอกมันไปลงดันนะซึ่งได้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมานะครับผมก็คือในดันนั้นอ่ะดันมี monster ที่แบบเก่งเก่งมากๆคือเก่งแบบโอ้โหไม่รู้จะเก่งยังไงคือเก่งแบบโหดโหดมากๆแบบอยู่ดีมันมาเกิดในดันนั้นอ่ะคือตอนนั้นเนี่ยพระเอกเริ่มเอะใจแล้วว่าแบบมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแน่ๆเพราะว่า skill ลับของพระเอกนั่นเองนะครับผมเพราะว่าพระเอกเนี่ยเขามี skill ลับอยู่ อันเนี้ยเริ่มน่าสนใจละ skill ลับก็คือถ้าเกิดพระเอกเนี่ยเคยได้โน้มน้าวใครนะครับผมสมมุติว่าแบบพระเอกแบบเอาโค้กไปให้นะคนในปาร์ตี้ใช่ไหมแบบสู้ๆนี่ครับอะไรเงี้ยนั่นแหละก็คือเขาถูกโน้มน้าวแล้วนะคือพระเอกเนี่ยเขาก็จะใช้ keyword นี้มาตลอดนะครับในการแบบใช้โน้มน้าวคนอื่น และนี่ก็คือเป็นความลับนะครับผมแบบบางครั้งที่พระเอกไปลงดันกับคนอื่นแต่ว่าคนอื่นเนี่ยแบบตายในดันเสียชีวิตใน dungeon แต่ว่าพระเอกเนี่ยสามารถรอดออกมาได้ตลอดนะครับผมคนอื่นเนี่ยก็คิดว่าพระเอกเนี่ยเป็นตัวซวยอะไรพวกนี้แต่จริงๆนั่นแหละคือความลับของพลังของพระเอกนั่นเองสำหรับ skill ลับของพระเอกเนี่ยมีชื่อว่ารางวัลสุดท้ายนั่นเองอ้าวยังไงรางวัลสุดท้ายมันจะทำให้พระเอกแบบยังไงนะฮะเวลาที่สมมติว่าผมเคยไปโน้มน้าวใครสักคนหนึ่งแล้วคนนั้นเป็นคนที่วิ่งไวมากๆแล้วคนคนนั้นเนี่ยเขาได้เสียชีวิตไปนะครับ skill และความสามารถของคนคนนั้นจะถูกถ่ายโอนมาที่พระเอกครับผมพระเอกก็จะวิ่งเร็วนะครับผมแต่ว่า ความโกงก็คือพระเอกเนี่ยจะทำได้ดีกว่านะครับผมก็คือสามารถวิ่งเร็วกว่าถึง 2 เท่านั่นเอง สมมติว่าอีกคนนึงเนี่ยขุดแร่เก่งพระเอกก็จะขุดแร่เก่งกว่า 2 เท่าอ่ะแบบเจอ item ได้ดีกว่าอะไรประมาณนี้นะฮะผมยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆ แล้วทีนี้นะครับผมพระเอกเนี่ยก็ได้ไปเจอกับไอ้ monster ตัวนั้นที่แบบมันเก่งมากๆ และคนในปาร์ตี้ของพระเอกเนี่ยก็คือเรียบร้อยครับผมเดสมองลองเท่งไปหมดทุกคนเลยนะครับพระเอกก็แบบเอาชิบหายแล้วทำงี้จะทำยังไงดีนะครับผมแต่ว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นอีกแล้วนั่นก็คือน้องชายของเขานะครับน้องชายที่ขึ้นชื่อได้ว่าเป็นคนที่เก่งที่สุดในโลกนะมาช่วยเขาใน dungeon มาช่วยต่อสู้กับ monster ตัวนั้น แล้วก็ทีนี้แหละเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นอีกแล้วครับผมนั่นก็คือน้องชายของเขาอ่ะนั่นแหละครับผมได้ เดสมอร์เทงน้องชายของเขานั่นแหละครับได้เรียบร้อยจากโลกนี้ไป จากนั้นครับผมความเทพของพระเอกมันยิ่งโหดมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือไอ้ skill เพิ่มเติม skill ลับของพระเอกอะ skill รางวัลสุดท้ายอะนั่นแหละครับผมพลังทั้งหมดของน้องชายพระเอกครับผมพลังทั้งหมดของน้องชายพระเอกเนี่ยถูกมอบมาให้กับพระเอก ซึ่งพระเอกเนี่ยโอ้โหคราวนี้แหละเสียใจก็เสียใจแต่แบบพลังมันก็เพิ่มมากยิ่งขึ้น แถมแบบพลังแบบเพิ่มขึ้นเป็น2เท่าอ่ะคือพระเอกมันแบบมันโกงตรงเนี้ยคือมันเก่งมากขึ้นถึง2เท่าครับผมทีนี้แหละความมันได้บังเกิดแล้วครับผมเรื่องนี้จะเป็นยังไงใครที่อยากอ่าน ใครที่ฟังผมแล้วแบบรู้สึกว่ามันสนุกแบบ มันน่ามันอ่ะโหลดมาอ่านกันได้ครับผมสำหรับ LINE WEBTOON ครับผม ผมจะขอแนะนำเพิ่มเติมนะ ถ้าเกิดใครที่ชอบ MY S-CLASS HUNTERS นะครับผมชอบอะไรการ์ตูนแนวนี้แบบว่าเหมือนแบบพัฒนาตัวเองให้เก่งมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยยิ่งดูพระเอกยิ่งเก่งอะไรแบบเนี้ยผมเนี่ยมี 3 เรื่องนะครับมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันนะครับผมเรื่องแรกครับผมเรื่องอ่านชะตาวันสิ้นโลกนั่นเองนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะอธิบายเนื้อเรื่องย่อให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับผมก็เปิดเรื่องมาเนี่ยพระเอกเนี่ยเป็นคนที่แบบกำลังนั่งอ่านนิยายอยู่บนรถไฟเลยนะกำลังแบบชิลๆเลยกำลังนั่งอ่านอยู่ ซึ่งพระเอกเนี่ยเป็นแบบพนักงานธรรมดาเป็นพนักงานทั่วไปเลยแบบไม่ได้เก่งอะไรกว่าคนอื่นนะพลังอะไรก็ไม่มีใช่ปะแล้วอยู่ดีๆครับผมตัวพระเอกเนี่ยได้เข้าไปติดอยู่ในนิยายที่ตัวเองกำลังอ่านอยู่ซะงั้นนะฮะแล้วความพีคคืออะไรรู้ไหมครับความพีคก็คือไอ้นิยายเรื่องนั้นน่ะพระเอกมันเป็นคนอ่านแค่คนเดียวครับผมแล้วพระเอกเนี่ยก็อ่านแบบวนมาหลายปีแล้วอ่ะอ่านแบบตั้งอกตั้งใจคือเรียกได้ว่ารู้ทุกซอกทุกมุมของนิยายเรื่องนี้ครับผมเขารู้ทุกอย่างแม้กระทั่งตอนจบของเรื่องนะฮะเป็นไงแค่รู้แค่นี้แบบโอ้โหพระเอกมันจะเก่งอะไรขนาดนั้นอ่ะโอ้โหแบบ OP เกินไปหรือเปล่าเก่งเกินไปหรือเปล่า GM หรือเปล่า สำหรับเรื่องต่อไปครับเรื่องที่2ครับผมชื่อเรื่องว่าผู้เล่นใหม่ Level Max นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่แบบเป็นเกมเมอร์เป็นสตรีมเมอร์นะเรื่องนี้ผมบอกเลยว่าพลาดไม่ได้นะฮะก็คือเริ่มเรื่องมานะครับผมเป็นเรื่องของสตรีมเมอร์คนหนึ่งนะครับที่แบบว่าเล่นเกมเกมหนึ่งเล่นมาแบบโอ้โหมาประมาณ 11 ปีอ่ะแบบจนแบบสามารถผ่านชั้นที่ยากที่สุดในเกมได้นะฮะชื่อว่าหอคอยแห่งความทรหดนะฮะเกมนี้ก็จะเป็นเกมแบบเกมแฟนตาซีแบบแนวเสมือนจริงนั่นเองพอพระเอกเนี่ยบรรลุเป้าหมายในการเล่นแบบโอ้โหผ่านแบบผ่านไปดันแบบโอ้โหแบบผ่านไปทุกด่านแล้วอ่ะคือมันไม่มีอะไรจะเล่นแล้วอ่ะพระเอกเนี่ยก็คิดซะว่าเอ้ย ถึงเวลาที่เราอาจจะต้องเลิกเล่นเกมนี้แล้วนะแล้วจู่ๆนะครับวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ตื่นมาแล้วพบว่าหอคอยแห่งความทรหดที่เขาเคยผ่านไปทุกด่านแล้วเนี่ยมันมาอยู่ในชีวิตจริงซะงั้นแล้วยังไงอะพระเอกจะสามารถผ่านในชีวิตจริงได้หรือเปล่าสำหรับหอคอยที่เขาเคยผ่านในเกมแล้ว แค่นี้ก็มันนะครับผมลูก GM อีกแล้วเก่งกว่าชาวบ้านอีกแล้วนะฮะเรื่องนี้ โอเคครับผมสำหรับเรื่องต่อไปครับเรื่องที่3นะครับผมสำหรับการ์ตูนเรื่องนี้นะครับมีชื่อว่า Questism นั่นเองนะครับผมสำหรับเรื่อง Questism เนี่ยบอกเลยนะครับว่าผมชอบมากเพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในจักรวาลเดียวกันกับการ์ตูนที่ผมเคยอ่านหลายๆเรื่องนะครับผมอย่างเช่น Lookism หรือว่านักสู้ทูเบอร์นะครับและชีวิตเวนเอ้ยนะครับผมเอาง่ายๆคือเรื่องนี้เนี่ยเป็นเด็กนักเรียนคนหนึ่งนะครับที่แบบว่าโดนบูลลี่ถูกรังแกแบบโอ้โหชีวิตนี้แบบโดนกดขี่แบบโดนใช้เยี่ยงทาสอะไรเงี้ยอยู่ที่โรงเรียนนะฮะและอยู่ดีวันหนึ่งครับผมอยู่ดีวันหนึ่งเนี่ยก็มีหน้าต่าง quest ขึ้นมาที่หน้าเขานะครับผมถ้าเกิดเขาทำ quest สำเร็จเนี่ยเขาจะได้รับรางวัลที่ดีมากๆอย่างเช่น quest แรกนะครับที่เขาได้รับก็คือไปขอโทษคุณแม่นะฮะก็อาจจะมีปัญหาอะไรกันนะฮะไปขอโทษแล้วทีนี้เนี่ยเขาจะได้รับของรางวัลนั่นก็คือ เขาจะตัวสูงขึ้นอีก3เซนติเมตรนะฮะ แล้วทำไมมันถึงแบบง่ายดายขนาดนี้นะฮะผมแล้วทีนี้ครับเรื่องมันก็จะยิ่งสนุกสนุกสนุกขึ้นไปพระเอกเนี่ยก็แบบทำ quest ไปเรื่อยๆนะอัปเกรดตัวเองนะครับผมอาจจะแบบมีซิกแพคหรือเปล่าไม่รู้นะฮะต้องไปติดตามกันเอาเองอาจจะแบบชกมวยเก่งขึ้นหรือว่าอะไรไม่รู้นะฮะก็ต้องไปติดตามกันเอาเองนะครับผมแล้ว quest ต่อมาจาก quest แรกก็คืออยู่ดีให้ไปจูบสาวในห้องอ่ะเพื่อนสาวร่วมชั้นเรียนของเขาอ่ะเอาละคราวนี้บันเทิงแน่นอนครับผมโอเคครับสำหรับ3เรื่องที่ผมแนะนำมาผมบอกเลยว่าคัดมาแบบเด็ดๆสนุกสนุกทุกเรื่องจริงๆนะครับก็ถ้าเกิดใครที่สนใจอยากจะอ่านการ์ตูนตามผมเนี่ยสามารถโหลดมาอ่านกันได้ในแอป LINE WEBTOON นั่นเองนะครับเป็นตัวใหญ่ทั้งหมดเลยนะผมเนี่ยอยากจะชวนทุกคนนะครับมาอ่านเรื่อง MY S-CLASS HUNTERS นั่นเองนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเขามีอีเวนต์ด้วยนะครับผมสำหรับกิจกรรมนั้นนะครับก็จะชื่อว่าสนใจท้าชิงฉายายอดนักอ่านแฟนตาซีไหม สำหรับรายละเอียดกิจกรรมนะครับผมก็จะแจก15เหรียญทันทีที่อ่านเรื่องที่กำหนดไว้เรื่องไหนก็ได้ครบ8ตอนนะครับผมคือเรื่อง MY S-CLASS HUNTERS และ 990,000 อดีตชาติช่วยฉันทีนั่นเองนะครับผมสำหรับระยะเวลากิจกรรมก็คือวันที่ 5 ถึงวันที่ 11 มีนาคมนี้เท่านั้นนะครับผมใครสนใจรายละเอียดยังไงเนี่ยผมจะใส่ลิงก์ไว้ที่ใต้ description นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ผมลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ